ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 23 ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าฝน BM กลับมาอีกแล้ว รายงานล่าสุดครับเขาพระวิหารนั้นเดือดกันสุดๆณตอนนี้พร้อมกับ F-16 ของไทยเราครับขึ้นถล่มถึง 6 ลูกฐานเขมรแตกกระจายกันเลยทีเดียวพร้อมกับโซนกองทัพภาคที่ 1 เองครับก็มีการล็อกเป้ายิงฐานสแกมเมอร์ของเขมรเนี่ยพินาศวอดวายกันอีกแล้วโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนที่ต้องบอกเลยว่าวันนี้ครับหนักมากถึงหนักที่สุดโดยเฉพาะแนวรบเขาพระวิหารครับเขมรเนี่ยมีการระดมยิงมาอย่างหนักซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังพบว่ามีการตอบโต้กันไปมาระหว่างฝ่ายไทยเรากับฝ่ายเขมรเองนะครับก็ฝ่ายไทยเราเนี่ยมีการยิงแบบสนับสนุนรวมอำนาจมุ่งเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยเราทั้งในพื้นที่ผามออีแดงครับช่องคานม้าขณะที่กัมพูชาเนี่ยก็ตอบโต้ด้วยจรวดหลายลำกล้องอย่าง BM-21 เนี่ยและก็ปืนใหญ่จำนวนมากเช่นเดียวกันซึ่งรัศมีของการยิงเขมรครับก็ถึงกับเข้ามาพื้นที่ฝ่ายไทยเราเนี่ยหลายระลอกเหมือนกันกระสุนบางส่วนครับตกใส่บริเวณอาคารบริการนักท่องเที่ยวจุดชมวิวผามออีแดงใกล้กับอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับและก็ตลาดสินค้าชุมชนแบบเสียหายอย่างหนักมากๆคือเขมรก็กะจะทำลายด่านที่มั่นเราเหมือนกันแล้วการชี้แจงออกมาของกองทัพภาคที่2อย่างเป็นทางการนะครับกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรานะไล่เรียงมาตั้งแต่พื้นที่ช่องอันม้ากันก่อนนะครับช่องอันม้าเนี่ยฝ่ายไทยเราครับปฏิบัติตามแผนเชิงรุกดำเนินการกวาดล้างทำการสถาปนาเสริมความมั่นคงณที่หมายที่ฝั่งเขมรเนี่ยเคยยึดเอาไว้ตรงนั้นอยู่เราก็กวาดล้างไปเบ็ดเสร็จน่าจะเกือบ 100% ได้แต่ที่มันพีคไปกว่านั้นครับคือเขมรในบริเวณช่องอันมานั้นมีการย่องมาเอารถที่ทิ้งไว้หลังจากที่เราตีฐานแตกไปครับแต่ว่าไทยเราเนี่ยเห็นซะก่อนก็เลยยิงปรามก่อนที่จะเพ่นหนีมอเตอร์ไซค์ของเขมรครับกลายเป็นของฝากจากฮุนเซนกันเลยทีเดียวยังมีหน้าที่จะมาย่องเอารถมอเตอร์ไซค์อีกสำหรับทหารเขมรนะครับก็ขาดไปไม่ได้นะคือเวลาเขมรนี้เนี่ยไม่ได้เอาอะไรเลยนะครับคือวิ่งไปแต่ตัวปืนก็ไม่เอานะบางคนเนี่ยไปแบบไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่อะไรเลยครับไปแต่ตัวล้วนๆก็เลยทำให้เราครับสามารถยึดได้หลายตัวหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเยอะมากในพื้นที่ช่องอันมาและก็ในโซนจังหวัดตราดนะครับที่เขมรทิ้งเอาไว้เป็นลายต่างหน้าต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งครับที่กองทัพภาคที่2รายงานออกมาครับก็เป็นโซนซัมแต่ดวนตวนภูผีสัตตโสพนมปฏิทิโสช่องตาเท่ารายงานล่าสุดครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้มีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและก็ปืนใหญ่นะครับรวมไปถึงใช้จรวด BM-21 นั้นยิงเข้าใส่แนวการวางกำลังของฝ่ายไทยเราซึ่งฝ่ายไทยเนี่ยไม่ได้นิ่งเฉยครับเราก็ทำการตอบโต้และก็ใช้ปืนใหญ่ยิงทำลายเป้าหมายได้หลายจุดเช่นเดียวกันคือจุดนี้เนี่ยสังเกตได้เลยครับว่ามันจะเป็นการรบแนวยาวมากนะครับซัมแต่ดวนตวนภูผีสัตตโสพนมปสิทธิโสซึ่งมันใกล้กับเขาพระวิหารครับเขมรก็อยากจะรักษาจุดแข็งของพวกเขาเอาไว้เหมือนกันนะครับกับจุดนี้มันก็เลยเกิดแนวรบที่เป็นแนวยาวมากๆอีกจุดหนึ่งครับเป็นพื้นที่ผามอยแดงกับห้วยตามาเรีย ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ดุเดือดมากๆโดยทางกองทัพภาคที่2ครับก็บอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการปะทะกันเป็นระยะนะครับฝ่ายกัมพูชาก็มีการใช้ปืนเล็กยาวเครื่องยิงลูกระเบิดครับปืนไร้แสงสะท้อนถอยหลังและก็ปืนใหญ่มาตกบริเวณป่ายางบ้านซัมเมงและก็บ้านภูมิสรอนแต่ว่าฝ่ายไทยครับก็ได้ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดหรือว่าปืนคอเนี่ยบวกกับโดรนทิ้งระเบิดและปืนใหญ่ทำการยิงต่อต้านปืนของเขมรยังรวมถึงยิงตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของฝ่ายกัมพูชาด้วยกับจุดนี้ส่วนอีกจุดหนึ่งครับก็ไล่มาตั้งแต่ภูมะเขือพลานหิน8ก้อนซึ่งฝ่ายกัมพูชาครับได้มีการยิงจรวด BM-21 เข้ามาตกบริเวณยอดภูมะเขือด้วยนะครับแล้วก็บริเวณบานหิน8ก้อนหลายนัดเลยโดยฝ่ายไทยเราครับก็ตอบโต้ด้วยการใช้ปืนใหญ่นอกนั้นเนี่ยยังมีการตรวจพบโดรนขนาดใหญ่บินจากด้านภูมะเขือครับไปยังผามอยอีแดงแนวความยาวเนี่ย 1.5 กิโลเมตรส่วนอีกจุดหนึ่งก็เป็นพื้นที่ปราสาทคณานะครับฝ่ายเราเองก็ดำเนินการสถาปนาความมั่นคงดัดแปลงที่มั่นให้แข็งแรงครับและก็ตึงกำลังในพื้นที่เช่นเดียวกันส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นพื้นที่ปราสาทตาควายครับก็มีรายงานเพิ่มเติมครับว่าฝ่ายไทยเรานั้นได้มีการดำเนินการพิสูจน์ทราบกวาดล้างสถาปนาความมั่นคงและวางตึงกำลังตามแนวที่หมายแต่ว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังคงยิงจรวด BM-21 ครับเข้าใส่ฝ่ายไทยเราบริเวณเนิน350และก็ตาควายซึ่งทำให้กำลังพลของเราเนี่ยบาดเจ็บ1นายแล้วดังกองทัพภาคที่2เองครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าตรวจพบระเบิดทุ่นระเบิดจำนวนมากในพื้นที่เนิน350เลยซึ่งก็สะท้อนภาพการรบสมัยใหม่เลยครับแม้ว่ากองทัพไทยเราเนี่ยจะเข้าควบคุมและก็ยึดได้ที่หมายแล้วแต่การปฏิบัติทางทหารเนี่ยไม่อาจเดินหน้าได้อย่างรวดเร็วกับเนิน350ก่อนหน้านี้เราใช้เวลาถึงประมาณโอ้โหเกือบ10วันเหมือนกันเนื่องจากสนามรบนี้ครับเต็มไปด้วยทุ่นระเบิดทำให้การรุกคืบเนี่ยมันก็เป็นไปอย่างเชื่องช้าแม้ว่าเราจะได้เปรียบในเชิงพื้นที่แล้วก็ตามอันนี้เป็นในโซนของเนิน350นะครับมีสนามทุ่นระเบิดและก็กับระเบิดแสวงเครื่องเนี่ยจำนวนมากที่ถูกฝังดินเอยซ่อนพรางไว้ใต้ดินเอยเป็นเล่ห์เหลี่ยมของเขมรเองนะครับพอเรายึดได้เนี่ยมันก็วางกับระเบิดวางระเบิดแสวงเครื่องไว้หมดเลยอย่างที่ผมบอกนะครับสถานการณ์ตอนนี้แนวรบเขาพระวิหารน่าจะดุเดือดที่สุดในโซนกองทัพภาคที่2เพราะในปราสาทตาควายเนี่ยเหมือนเขมรเนี่ยก็เอายากแล้วนะครับการจะปีนป่ายขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากแต่ว่าในแนวรบของพระวิหารนั้นเขมรยังต่อกรกับเราได้อยู่เพราะเขาก็มีพื้นที่สูงอยู่เหมือนกันซึ่งจุดประทัดหลักของแนวรบนั้นเนี่ยก็น่าจะเหลือจุดเดียวนะครับห้วยตามาเรียโดยลักษณะเนี่ยเป็นร่องน้ำครับที่ไหลระหว่างภูมะเขือกับเขาพระวิหารลงไปในพื้นที่ช่องคานม้าผ่านวัดแก้วนะครับซึ่งถือว่าจุดนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ทับซ้อน 4.6 ตารางเมตรที่เขมรนั้นกินเราเข้ามาโดยหลังจากที่ปะทะรอบที่แล้วนะครับเราสามารถยึดเนินภูมะเขือได้เนี่ยยาวไปถึงช่องโดนเอายาวไปถึงพลานหิน8ก้อนบวกกับเราคุมล่าสุดเนี่ยเป็นช่องตาเท่ากับเขาสัตตโสมเท่ากับว่ากัมพูชาครับก็ได้เสียอิทธิพลในการควบคุมพื้นที่แถบนี้เกือบทั้งหมดนะเพราะว่าไทยเราครับก็ยึดจุดที่ได้เปรียบในทางยุทธวิธีเอาไว้ได้แล้วซึ่งหลายกรณีเลยครับเขมรก็มีการถอนตัวออกไปค่อนข้างไกลแต่ว่าการกลับมารอบนี้ของเขมรครับพยายามจะตีภูมะเขือและก็โซนพรานหิน8ก้อนโซนห้วยตามาเรียก็เรียกว่าเป็นแนวเดียวเลยที่กัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายรุกแล้วไทยเราเป็นฝ่ายรับคือตอนนี้เนี่ยเสียเกือบทุกแนวแล้วถ้าเกิดได้นับรวมกองทัพภาคที่2เนี่ยก็น่าจะเหลือเนินเดียวที่เขมรได้เปรียบครับก็คือเนิน 745 ในพื้นที่ช่องบกที่ดูเหมือนยังไม่มีความคืบหน้ามากเท่าไหร่เพราะเขมรสถาปนาที่มั่นแข็งแรงเหลือเกินบวกกับจุดนั้นเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่เราเองยังตัดถนนเข้าไปไม่ถึงนะครับแต่ว่าเขมรตัดถนนถึงแล้วเราเนี่ยเดินข้ามไปเป็นวันนะไปยังเนิน745ครับถือว่าไกลมากจุดที่เหลือนั้นไทยเราก็ผลักดันกัมพูชาสำเร็จก็น่าจะเป็นสาเหตุนี้นะครับที่เขมรเองก็เลือกที่จะโจมตีจุดนี้ของเราอย่างหนักแนวรบเขาพระวิหารครับไม่ว่าจะเป็นภูมะเขือเอยห้วยตามาเรียเอยพลานหิน8ก้อนเอยผามอยแดงเอยเนี่ยเขมรจัดหนักจัดเต็มมากๆนะช่วงนี้ซึ่งก็ต้องให้กำลังใจพี่น้องทหารไทยเราเหมือนเดิมนะครับก็เราอาจจะตีแตกแล้วก็ยึดครองแบบทั้งแนวได้เลยทั้งวัดแก้วแนวรบเขาพระวิหารแบบเนี้ยมันก็จะได้เปรียบแล้วเขมรก็ไม่น่าจะปีนป่ายขึ้นมาได้อีกนะถ้าเกิดว่าเรายึดจุดนี้ได้แต่เขมรก็ทุ่มเทสรรพกำลังทั้งหมดเหมือนกันนะครับมาลงที่จุดนี้จุดเดียวโดยก็ต้องรออัปเดตความคืบหน้ากันอีกรอบนึงนะครับต้องผ่านวันนี้ไปให้ได้ก่อนเพราะเขมรโจมตีไทยเราอย่างหนักไม่งั้น F-16 ครับไม่ถล่มถึง6ลูกอย่างแน่นอนเอาละมาตามต่อกันอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งกันบ้างครับมาพูดถึงกองทัพภาคที่1เรียกว่าระอุดุเดือดไม่แพ้กับกองทัพภาคที่2เลยครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้กลายเป็นว่าเราได้มีการสูญเสียวีรบุรุษอีก1คนครับในพื้นที่บ้านหนองจานโดยทั้งสองฝ่ายไทยและก็เขมรนั้นยังพยายามแย่งชิงยึดครอง3พื้นที่สำคัญเอาไว้อยู่ซึ่งรายงานอย่างเป็นทางการจากกองทัพภาคที่1ครับก็ระบุออกมาว่าในพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยดำเนินการสถาปนาความแข็งแรงของที่มั่นและก็ใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับด้วยปืนใหญ่บวกกับอาวุธเล็งตรงปืนเล็กแล้วก็ใช้ BM เนี่ยยิงตอบโต้มายังฝ่ายเราซึ่งฝ่ายเราครับก็มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนเช่นเดียวกันแล้วทำการตอบโต้ตามสถานการณ์เพื่อควบคุมพื้นที่ส่วนบ้านหนองยาแก้วตอนนี้นะครับฝ่ายกัมพูชาก็ดำเนินการเสริมความแข็งแรงของที่มั่นซึ่งฝ่ายเราครับก็มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนเพื่อควบคุมพื้นที่เหมือนกันและเตรียมสถาปนาแนวที่มั่นตั้งรับรวมไปถึงตอบโต้ตามสถานการณ์ตอนนี้บ้านหนองยาแก้วก็รู้สึกเหมือนจะมีความคืบหน้ามากกว่าเดิมก็เตรียมที่จะสถาปนาแนวที่มั่นตั้งรับและก็ตอบโต้ตามสถานการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเหมือนจะยังไม่เบ็ดเสร็จแต่ว่ารอบนี้น่าจะเข้าไปได้อีกรอบนึงแล้วก็สถาปนาที่มั่นอยู่ก็ต้องให้กำลังใจกับบ้านหนองยาแก้วนะครับอีกจุดหนึ่งพื้นที่บ้านหนองจานครับรายงานล่าสุดออกมานั้นฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเสริมความแข็งแรงของที่มั่นซึ่งฝ่ายเราก็ใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับเพื่อควบคุมพื้นที่โดยในวันนี้เนี่ยกองกำลังบูรพาครับได้ปฏิบัติการโจมตีต่อเป้าหมายทางทหารฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ปอยเปตจำนวน2แห่งด้วยกันโดยสามารถยิงทำลายอาคารที่ใช้เป็นฐานปฏิบัติการและก็เก็บอาวุธกระสุนซึ่งถือว่าไม่มีพลเรือนพักอาศัยอยู่ในอาคารเลยได้แก่อาคารของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับเดิมทีเนี่ยเป็นอาคารที่รวบรวมบุคคลข้ามแดนก่อนจะแยกย้ายส่งไปทำงานสแกมเมอร์ซึ่งฝ่ายกัมพูชาเองครับก็ได้แปรสภาพเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารโดยอยู่ห่างจากจุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอียนตำบลท่าข้ามอำเภออรัญเนี่ยประมาณ2กิโลเมตรอีกจุดหนึ่งครับก็เป็นอาคารฝั่งตรงข้ามวัดวังมนตำบลท่าข้ามอำเภออรัญเดิมทีครับเป็นอาคารในการจัดทำบัญชีม้าแล้วก็กลุ่มสแกมเมอร์ด้วยซึ่งก็ได้แปรสภาพเป็นที่เก็บอาวุธเก็บกระสุนของฝ่ายกัมพูชาแล้วจากการตรวจสอบครับก็พบว่า พลซุ่มยิงของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยอยู่ตรงพื้นที่นั้นอีกด้วยเราก็เลยยิงไปถล่มไปนะครับแต่ไม่รู้ว่าถล่มเนี่ยมันจะแรงหรือเปล่านะเพราะดูจากรูปภาพก็เป็นรูแบบไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่น่าจะสร้างความเสียหายให้กับโซนนั้นของเขมรได้เป็นอย่างดีนี่เหมือนเป็นการยิงเตือนก่อนนะครับแล้วอีกหนึ่งรายงานนะครับก็คือไม่อยากจะรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้กลายเป็นว่าในพื้นที่หนองจานนะครับกำลังพลของไทยเรานั้นถูกโจมตีขณะออกลาดตระเวนในพื้นที่ครับส่งผลให้เสียชีวิต1นายครับและก็บาดเจ็บอีก4นายโดยเขมรก็มีการลอบซุ่มโจมตีไทยเราอยู่ขณะที่เราออกลาดตระเวนนี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราไม่อยากสูญเสียเลยกับฝั่งของบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับกับการรบในรอบนี้เนื่องจากเขมรก็น่าจะคุ้นชินพื้นที่แล้วก็เตรียมการเป็นอย่างดีอยู่ขนาดว่าเราเนี่ยทำลายฐานที่มั่นทำลายคลังอาวุธต่างๆได้หลายจุดเหมือนกันนะแต่เขมรก็ยังสู้ยิบตาแบบนี้ผมเชื่อว่ามันอาจจะไม่เป็นงานง่ายสำหรับกองทัพภาคที่1